คุณขาตอนนี้ขึ้นรถไฟ ระหว่าง เมือง จากซูริก เพื่อจะไปขึ้นยอดเขาทิตลิต ของ ลูเซิร์น เมืองลูเซิร์น เราซื้อ ตั๋ว Swiss Travel Pass ซึ่งเป็นเงินประมาณ 264 ฟรังต่อ1คนประมาณเนี้ยนะแต่ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็น่าจะ 8,000 กว่านิดๆแต่เราก็ยังไม่ได้คูณหรอกนะ เรามั่วๆเอาคิดคร่าวๆง่ายๆ เสร็จแล้วอ่ะมันแค่3วันสำหรับ Swiss Pass นะ แล้วก็สามารถที่จะขึ้นฟรี รถเนี่ย รถไฟฟ้าเนี่ยระหว่างเมืองอ่ะฟรีด้วยนะ แล้วก็ ขึ้นรถแทรมรถรางอ่ะ ใน
ในเมือง
น่าจะมันเป็น Swiss Pass ของสวิตอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้จะไม่ใช่ ที่ซูริกอ่ะก็สามารถ ไปขึ้นที่ลูเซิร์นก็ได้ทั่วประเทศอ่ะ ทีนี้ ตามที่เราวางแผนไว้อ่ะเราอยากไปมิวนิกมากเลยอ่ะ มันเสียดายเงินที่เราซื้อ Swiss Pass อ่ะมันใช้3วันและต้องติดต่อกันด้วยนะคุณ เขาจะกำหนดเลยว่า เขาดูพาสปอร์ตตอนซื้อนะ มีพาสปอร์ตให้เขาพิมพ์ชื่อลงไปใน Swiss Pass ของเราเลยนะของคุณอารมณ์ก็1ใบ นี่ไงคุณลุมซูริก HB อ่ะคือตรงนี้ เนี่ย คุณเราอะนะ มา
ฮอปบ้านอะไรนะ
โอ้มาเขาเรียกอะไรนะ
สถานีฮอปบีฮอป
มาหา มาเรียนรู้ด้วยตนเองโอ้โหยากมาก คุณเหนื่อยมากเพราะว่าเรามาตั้งแต่วันที่ เราถึงวันที่15 16 2วันนะ โอ้โหเมื่อวานเนี้ย ไปเดินเฉพาะในเมืองซูริกอะ วันแรกไม่ได้เดินหรอกคุณหาโรงแรมเจอก็เข้าพักแล้วไงเหนื่อยอะ ทีนี้ พอวันที่ เมื่อวานนี้16เนาะ เรา ก่อนที่เรามาวันแรกอะเราซื้อ Swiss Pass เลยแต่เรารู้ว่าวันที่16เราไม่สามารถเที่ยวได้หรอกเพราะเราต้องเหนื่อยแล้วเราก็พักเนาะแต่วันที่16เราไม่ได้พักหรอกเราก็เข้าไปเที่ยวในเมืองซูริกกันนะ แล้วเราก็ถ่าย วิดีโอแล้วเนาะ เป็นเวลาเกือบ30นาทีปรากฏว่าพอจะส่งเข้า YouTube อะมันหายไปหมดเลยคุณแล้วในนั้นมันแจ้งเราว่า เหมือนวิดีโอเราหายอะแต่เขากำลังพยายามที่ จะเหมือนจะอะไรนะกู้ขึ้นให้เราหรือเปล่าเราไม่รู้นะแต่ตอนเนี้ยเรายังไม่ได้เลยอะมันเป็นการถ่ายของแม่น้ำลิปมัดอะที่อยู่ ตรงกลางของเมืองเก่ากับเมืองใหม่อะคุณ ทีนี้เราก็เลย ทำอะไรไม่ได้เลยอะ แต่ว่าเพราะว่าเราได้ซื้อ Swiss Pass แล้วอะ เราก็ตั้งใจว่า 17 18 19 3 วันแค่นั้นเนี่ย เราจะต้องท่องเที่ยวอยู่ใน
สวิตเซอร์แลนด์
ในสวิตเนี่ย เช่น พรุ่งนี้อะตั้งใจจะเป็นจีนีวาโดยรถไฟด้วยนะ แต่เดี๋ยวกลับมาก่อนนะ เพราะว่ารถไฟเที่ยวสุดท้ายของที่นี่เนี่ย เราก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวเราต้องไปดูที่นู่นก่อนว่าเที่ยวสุดท้ายจากลูเซิร์นน่ะ มันเท่าไหร่ แต่ว่าถ้ากลับมาถึงซูริกได้เราไม่กลัวหรอก เพราะอะไรอะ เรา ขึ้นรถไฟจากซูริกเนี่ยนะ ขึ้นรถบัสฟรีอีกนะคุณ เพราะว่าเรามี Swiss Pass ใช่ปะ แค่4 station เองอะ ไม่ได้ไกลหรอก ประมาณ 3 กิโล เราเดินได้นะ ถ้าสมมติว่าเรากลับจากลูเซิร์นน่ะ แล้วเราพลาดรถบัสเนี่ย เราก็ no care no สนเนาะ แต่ว่าวันเนี้ยเราต้องสืบให้รู้ได้ว่าพรุ่งนี้เราจะไปเจนีวา คือเราตั้งใจบอกตอนขอ วีซ่าว่าคราวที่แล้วเรามาแค่ซูริกเนาะ เราไม่ได้ไปไหนเลยอะ เราไปอยู่ที่เองเกิลเบิร์กอะ ซึ่งเป็นบริเวณของภูเขาทิลิตนั่นแหละ แล้วก็ พวกทัวร์ก็พาเราขึ้นไปที่ กระเช้าคอนโดล่า แล้วก็ได้นั่งกระเช้าแล้วแหละ แต่ตอนนั้นน่ะ รู้สึกว่า โทรศัพท์เราไม่ เสถียรมั้ง เราไม่สามารถถ่ายตอนอยู่บนถ่ายได้อะ แต่มันเหมือนจะหนาไง เราก็หนา เราก็เลยไม่ได้ถ่ายอะไรให้เพื่อนดูหรอก แต่ทีนี้สำหรับวันเนี้ยเราจะไปลูเซิร์นแล้วเราจะขึ้นที่ลิตอีกทีนึง เพราะว่าไหนๆเราไปไหนไม่ได้แล้วไง เราก็ต้องอยู่ตรงนี้แต่จริงๆอ่ะ ถ้ามันเป็นไปได้เนี่ย วันที่ 17 18 19อ่ะ เราใช้ Swiss Pass เรียบร้อยแล้วเนี่ย วันที่ 20อ่ะ เราอาจจะไป อยากจะไป มิวนิกให้ได้ แต่เรากำลังสืบดูว่าถ้าเราไปมิวนิกเนี่ย เราจะกลับมาที่ ซูริกทันไหม เพราะว่าเราเช่าโรงแรมเนี่ย โรงแรมอ่ะ ตั้งแต่วันที่ 15เนาะ ถึงวันที่ 20 แล้ววันที่ 21อ่ะ ตอนเช้าอ่ะ เที่ยงอ่ะ เราต้องออกไง เราก็ไปขึ้นเครื่องเวลา 4 โมงเย็นของซูริกเนาะ แต่ก่อนจะไปถึงบ้านเราก็น่าจะ 4 ทุ่มมั้ง ถ้าดูแบบว่าคร่าวๆนะ ไม่ได้เปิดตั๋วดูหรอก แต่คร่าวๆอ่ะ มันจะเป็นอย่างนั้นไง ทีนี้ตอนเนี้ยเราก็ถ่ายถือกล้องนิ่งอยู่เนาะ เพราะว่าเราไม่แน่ใจว่าจะไปถ่ายโดนใครไง เขาก็มีอะไรนะ เขาเรียกว่าสิทธิเฉพาะตัวห้ามไปถ่ายอะไรเงี้ย ไม่ได้ถ่ายหรอกก็ตั้งกล้องไว้เฉยๆเงี้ย แล้วผ่านตรงไหนก็โอเค แต่ตอนที่เราเข้าไปใน คลิปต่างๆเนี่ย เขาจะมีบอกว่าให้คุณนั่งทางขวามือนะ เพราะว่าคุณจะผ่าน ผ่านหลายที่เนาะ แต่ว่าเราไม่ได้จำได้ไง มันอยู่ในที่เราจดไว้อะ แล้วเดี๋ยว เราจะบอกคุณไงดี นอกจากเราต้องเอาไอ้ที่จดไว้มาดูว่าผ่านที่ไหนมั่ง อีกทีเนี่ยจะพยายาม พูดไปตามสถานที่ผ่านเนาะ แต่ตอนนี้อยู่ที่สถานี คุณหลวงตรงนี้สถานีอะไรเอ่ย มัวแต่พูดไง ก็เลยไม่ได้ดูไง อยากเล่าให้เพื่อนๆฟัง มันก็เป็นไดอารี่สำหรับเราไปในตัวด้วยไง แต่เมื่อกี้นะคุณ ตลกมากเลยอะ ไอ เขาเรียกอะไรนะ ขบวนที่1ถึง2 3หรือไงเนี่ย มันเป็นของชั้น1เขาไง แต่เราซื้อตั๋วชั้น2เพราะว่าชั้น2มันถูกกว่าชั้น1เยอะไง ปรากฏว่า เฮ้ย ข้างบนนี้ไม่ใช่ชั้น1เหรอเฮีย
หืม
ข้างบนนี้ไม่ใช่ชั้น1เหรอ เราขึ้นผิดเปล่าอะ
ชั้นสองทั้งบนทั้งล่างอะไร
จริงเหรอ
ชั้นหนึ่งไม่แบ่งตอนเลย
โอเค เมื่อกี้เราเห็นน่ะ ที่เห็นของอันนู้นน่ะ มันมีชั้น1ข้างบน
นี่ทั้งสองข้างบนทั้งล่างนี่
โอเค ตายใจเต้นตักตัก เพราะว่าถ้าผิดนะคุณเอ้ย โอ้ นี่สถานีอะไรเนี่ย คุณอ่านสิ ข้างล่างอ่ะ เนี่ย เราอ่านไม่ออกหรอก อะไรนะ ชาร์ป หัวเส้น ชาร์ป โอ้ย อ่านยาก ภาษาฝรั่งเศสคุณ แล้วลูเซินนะ ที่เราอ่านเนี่ย เซินเนี่ยมันตัว C นะ แต่บน station เนี่ยจะเขียนว่า Z
เอสเตอร์
L U Z
ฟัง
แล้วก็อะไรอีกไม่รู้อะแต่ของเราเนี่ย L U C E R N เนาะ อ่านว่าลูเซิน แต่บน station เขียนว่า L U Z A N N แล้วอะไรไม่รู้อะเราก็เฮ้ย มันใช่ คันที่เราจะไปหรือไม่เนาะ โอ้ เมื่อกี้ใจเต้นตักตักตัก ทุกทีเลยอะพอมีอะไรตื่นเต้นนะว่ามันไม่ได้เป็นอย่างที่เราว่าเนาะแล้วเราจะผิดพลาดไหมอะผิดพลาดทีมันก็เป็นเรื่องของงบประมาณไง แต่ตอนนี้งบประมาณเราบานปลายเยอะมาก ที่เคยบอกว่า7วันจะเท่าไหร่เนี่ย โอ้ย ตอนนี้ถ้าจะบานปลายเยอะแหละ แต่ไม่เป็นไรหรอก ไม่รู้ว่าจะเป็นเที่ยวสุดท้ายของการทัวร์ต่างประเทศหรือเปล่าไง เพราะงั้นเนี่ย คราวเนี้ย ไหนๆได้เชงเก้นของสวิตแล้วอะ เราก็อยากจะไป มิวนิกเยอรมัน เพราะมิวนิกเยอรมันเนี่ยเป็นจุดหมาย ต้นๆของเราที่เราอยากไปไง แต่ว่าโอกาสที่จะขอเชงเก้นของเยอรมันมันยากไง ปรึกษากับพวก agent น่ะ คือแต่เราก็ไม่ได้ใช้บริการ agent แล้วนะตอนหลังเนี่ย ถ้าสมมติว่าเรา เกี่ยวกับภาษาที่กรอกอะแล้วเรามั่นใจหน่อยอะแล้วว่าจะกรอกแล้วไม่ผิดของเขาไม่ผิดเงื่อนไขเขาอะเราอยากทำเองไง แต่ว่าบางทีเนี่ย ภาษา ไม่ได้เราไม่ได้เข้าใจเยอะอะมันอาจจะกรอกผิดบ้างก็ได้ไง เราบางทีเราก็ต้องจ้างเขากรอก ค่าจ้างกรอกก็ คนละ คือมีไม่กี่หน้าหรอกคุณ ก็โอเคอยู่อะพูดไปก็เท่านั้นเนาะ มีค่าจ้างกรอกเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ ทำเอกสารเอง ทำใบ เขาเรียกว่าใบเนี่ย จดหมายแนะนำตัวเนาะ สำหรับคนที่ อายุเยอะแล้วก็ไม่มีงานทำแล้วแต่มีธุรกิจเล็กๆน้อยๆของตัวเองเนี่ย ก็สามารถทำได้ แต่เราเนี่ย ทำเยอะแล้วก็ทำหนักกว่าคนอื่นเพราะว่าเรา ไม่มีความเชี่ยวชาญในด้านนี้เลยไง ที่เรากล้าทำเพราะอะไรเพราะว่าตอนนั้นเราไปนิวซีแลนด์น่ะ เราก็ทำเองแล้วนิวซีแลนด์นี่นะกรอกเองทุกอย่าง เพียงแต่เราไปจ้างเขาปริ้นเอา ใบสมัครออกมาเท่านั้น แล้วเราก็กรอกเองอะไรเองหมด แม้กระทั่งการเขียนและไอ้จดหมายแนะนำตัวเนาะ ก็ไปจ้างเขาพิมพ์คราวนี้เราก็จ้างเขาพิมพ์นะ แต่ว่าคนพิมพ์เขาก็โอเคนะเขารับจ้างเราแค่พิมพ์ใบละ200 บาท เราก็โอเคนะถึงแม้จะมีผิดพลาดบ้าง บางเขาเรียกอะไรนะ บางตัวบางอะไรเงี้ยเราก็มาเสริมเอาไงถือว่าจดหมายรายงานตัวมันไม่เหมือนกับเอกสารฟิกตายตัวว่าห้ามผิดหรือห้ามคลาดเคลื่อนใช่ปะ อันนี้ก็เล่าสู่กันฟังละกันเพื่อน คือว่าอยาก
เอ๊ะ
โอเค อันนี้วางได้ปะเดี๋ยวไปเบียดเขา โอเค พอดีมีคนขึ้นมาไงขยับเก้าอี้เขานั่ง แต่ก็อยากจะเล่าให้เพื่อนๆฟังเนาะถ้าจะไปพูดเอาตอนถึง ตอนส่งข้อมูลแล้วอะไม่สามารถพูดได้ไง ก็เราก็กลัวจะเสียงดัง no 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 เด็ก เขาชอบนั่นน่ะโอเค เด็กที่เนี่ยน่ะ เขาชอบ นั่นน่ะเขาโบกมือบ๊ายบายใหญ่เลยอ่ะโอเคโอเคเขาชอบเขาชอบโอเคโอเค อ่ะโอเคแล้ว